สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิ เพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับยูกิอย่างที่หลายๆคนเนี่ยนะคะก็ได้เห็นกันนะคะแล้วก็ต่างได้มีการพูดถึงกันนะคะเกี่ยวกับยูกิ เพ็ญผกาเนี่ยนะคะว่าเธอเองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่หลายๆคนเนี่ยก็เห็นถึงพัฒนาการของเธอนะคะไม่ว่าจะเป็นความสวยนะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของความสามารถนะคะยูกิเองนะคะเธอเนี่ยก็พัฒนาความสามารถของตัวเองเนี่ยมาโดยตลอดนะคะแฟนๆเองนะคะก็ต่างชื่นชมเธอนะคะแล้วก็ต่างมีการพูดถึงเธอเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับยูกินะคะอย่างที่เราเนี่ยได้เห็นกันแล้วหลายๆครั้งนะคะยูกิเองเธอก็ได้มีการออกมาอัปเดตนะคะแล้วก็ได้มีการออกมาพูดถึงนะคะว่าเธอเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะในเรื่องต่างๆแล้วก็ถ้าใครที่ติดตามยูกินะคะก็จะเห็นตั้งแต่เธอเนี่ยเด็กๆนะคะแปดขวบเก้าขวบซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะก็ประกวดตามรายการเพลงต่างๆแล้วก็เป็นที่รู้จักนะคะแล้วก็ทำให้เธอเนี่ยนะคะกลายมาเป็นศิลปินด้วยทุกวันนี้ก็ถือได้ว่าตอนแต่ก่อนเนี่ยนะคะเธอก็เป็นคนหนึ่งที่มีความมุ่งมั่นมากๆเลยนะคะในความสามารถของเธอนะคะเธอเนี่ยก็ได้มีการบอกนะคะว่าเธอเนี่ยนะคะก็มีความฝันอยากจะเป็นศิลปินนะคะซึ่งตอนนั้นหลายๆคนนะคะก็ต่างได้มีการพูดถึงกันนะคะว่าเธอเนี่ยมีแววแห่งความเป็นศิลปินมากๆเพราะว่าแม้ว่าจะอายุยังเด็กนะคะแต่ว่าก็มากความสามารถนะคะเราก็ทำเต็มที่ตลอดเลยเราก็ได้เห็นกันนะคะซึ่งแฟนๆเองก็ต่างเอ่ยชื่นชมนะคะแล้วก็ต่างมีการพูดถึงกันเนี่ยสำหรับยูกิเนี่ยอยู่ตลอดเลยแล้วอย่างล่าสุดเนี่ยนะคะถ้าใครที่ติดตามยูกิก็จะเห็นว่าเธอเนี่ยนะคะก็มีโซเชียลเนี่ยในหลายๆโซเชียลนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Instagram TikTok นะคะเราก็เห็นเธอเนี่ยได้มีการมาอัปเดตเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะแล้วอย่างล่าสุดนะคะเหมือนว่ายูกิเองเธอก็ได้มีการเล่นนะคะใน Facebook นะคะรวมทั้ง Instagram เนี่ยนะคะซึ่งในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็เป็นการเล่น ten year challenge นะคะสองพันสิบสี่ ไปถึง สองพันยี่สิบสี่ นะคะก็เหมือนว่าพัฒนาการ สิบ ปีก็เหมือนว่าจะมีการฮิตเล่นกันมากๆเลยนะคะใน Facebook Instagram หลายๆคนเนี่ยก็ต่างมีการมาแชร์รูปวัยเด็กแล้วก็รูปหลังจาก สิบ ปีปัจจุบันประมาณนี้นะคะซึ่งยูกิ เพ็ญผกาเองนะคะเธอก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่บอกว่ามาเล่นใน challenge นี้นะคะซึ่งเธอเนี่ยนะคะก็ได้เล่นซึ่งรูปนะคะเมื่อ สองพันสิบสี่ ของเธอเนี่ยก็เป็นรูปตั้งแต่เธอเนี่ยยังเด็กๆตอนนั้นน่าจะประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบนะคะหรือว่า เจ็ด ขวบประมาณนี้นะคะก็น่าจะ เจ็ด ขวบเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเธอ สิบเจ็ด ปีนะคะก็คือ สิบ ปีนั่นเองซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอยังเด็กมากๆยังตัวเล็กๆร้องเพลงอยู่บนเวทีซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าจับไมค์เนี่ยร้องเพลงแล้วนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะ เธอเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นศิลปินเต็มตัวจับไมค์เหมือนกันแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ได้จับไมค์ในฐานะของคนประกวดร้องเพลงแล้วแต่ว่าเธอเนี่ยนะคะจับไมค์ในฐานะของนักนักร้องมืออาชีพนะคะเป็นศิลปินที่มากฝีมือเลยก็ว่าได้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่ามีมากความสามารถนะคะแล้วก็เก่งมากจริงๆนะคะเราเนี่ยก็ได้เห็นกันก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่แฟนๆเองก็ต่างติดตามสนับสนุนนะคะแล้วก็ต่างมีการพูดถึงกันเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะยังไงก็สามารถติดตามนะคะแล้วก็พูดคุยกันได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตนะคะให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบกันอย่างแน่นอนและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ